ยาโฮก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยกันนะครับวันนี้กลับมาแล้วในเกม Roblox เองเย่ผมขออภัยนะที่ <laughs> ผมหายไปแบบว่าสั้นนานเลยแบบหายไปนี่ก็เกือบ4 เดือนได้เลยนะเนี่ยแต่ว่า พอดีมันมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นแล้วก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ทำให้ผมแบบว่า ไม่ได้มาอัด แล้วก็ มันหมดแรงใจกับอะไรต่างๆแล้วก็จริงๆผมกลับมาบ้านตั้งแต่วันที่ 3นะแต่ว่า <laughs> ตอนแรกผมอัดคลิปเอาไว้แล้วนะก่อนหน้านั้นนะแต่ว่าคลิปอะมันเสียเลยมันลงไม่ได้ผมก็เลยอ่ะ มาอัดไปก็ได้แล้ววันนี้เจอแมปผีเกมใหม่พอดีอ่ะจนเจอนี่ จะลากแรม10นู้นเป็นแมปคนไทยซะด้วยแรม10คาดอู้หูผู้ชมน่าสนใจนะมันแมปผี ช่องเราแบบว่าชอบดูกันนะใช่ไหมเกมผีเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นได้นะผมก็จะเล่นให้แล้วก็ถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยหรือว่าถ้าเกิดไม่เสียงหัวก็ขออภัยด้วยกันนะเดี๋ยวลองไปเล่นดูดีกว่า ACT 1เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้คนผู้ชมผมไม่รู้ว่าเสียงเบาไปปะผมเพิ่มเสียงให้ อ่ะ เสียงประมาณนี้คงโอเค ผมหวังว่า
คุณพายุ คุณพายุคะ
ฮะ ว่า
เฮ้ยมีในเรื่องด้วยคุณพายุเขา
ว่าไงเหรอ
แสงจะกลับบ้านแล้วค่ะ คุณพายุอย่าลืมบอกเรื่องน้าเดือนให้คุณแม่รู้นะคะ
อ่าโอเคโอเค เออแสง กลับบ้านเถอะนะตอนเนี้ย
แสงกลับบ้านเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอะไรเมื่อกี้มันแปลว่ากู๊ดไนท์ไม่ใช่เหรอ้
โอ ยเชี่ยแม่กูต้องอารมณ์เสียแน่เลยว่ะ
อุ้ยมีเนื้อเรื่องแปลให้ผมด้วยคุณผู้ชม <laughs> เมื่อกี้อะไรอ่ะแล้วเราเป็นใครเราคือแสงเหรอ ตอนนี้ผมอยู่กับใครอุ้ย ท่านเบสทำไมตัวท่านนี้เอ๊ะตัวข้าเป็นท่านอะไรใช่ไหม <laughs> อุ้ยโซ่โหฝ่าแต่งเป็นแบบว่าซานโชเข้ามาตอนนี้ผมกลายเป็นผู้ชายหน้าหล่อไปแล้วนะแต่ผู้ชายหน้าหล่อเนาะ อะไรแล้วลองทำอะไรเนี่ยเปิดวิทยุให้ทำอะไรเนี่ยกด F เหรออ๋อนี่ไฟฉายคือ F S the house is your ผมจะเปิดประตูเปิดออกดูอุ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่ที่ไหนครับเนี่ย นี่ที่ไหนเอ่ย ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน แต่ท่านเบสอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเดินไม่รอกันเลยไอ้นี่ อ๋อไม่ทาง อ๋อใต้ถุนบ้านอ๋อ เอออยู่ที่ไหนกันเนี่ยปิดไฟก่อน คืนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะเราต้องเดินไปไหนเนี่ย เราต้องเดินตามเส้นทางหรือเปล่าเนี่ย
บอกให้มึงไปหา
<laughs> ไปหาแม่เอ้ยเราต้องไปบ้านหลังนู้นหรือเปล่าน่ะหลังนู้นเปล่า <laughs> ไปหาคุณแม่ เฮ้ยท่านเบสอย่าทิ้งข้าไว้คนเดียวข้ากลัว
กูยังไม่ไปไหนเลยกูยังอยู่ที่บ้าน
เออมานี่เออลองเดินไปที่บ้านดีกว่า
ไปหาแม่มึง
<laughs> ไปหาแม่ก็พอ <laughs> ต้องแม่มึงก็ได้
แม่อยู่เปล่าแม่แม่อยู่ไหนอะ
โอ้ย เปิดประตูแล้วจะ
โอ้โหเฮียหน้าอยู่เหลือเกิน หน้าพี่อยู่กูไปนอนเลยไม่สน
เสียงอะไรเสียงอะไรมันหายใจเฮ้อเฮ้อเสียงเราเหรอ
กูไม่กลัวไอ้เกมโง่ไอ้ เกมผีไทยกูกลัวมากมั้งไอ้ชิบหาย
เอ้ยท่านเบสใจเย็นๆอุ๊ย อะไรอุ๊ย
แม่ พอดีนะเนี่ยจะมาขอยืมตังค์แม่อะ แม่จะให้หรือเปล่าล่ะ
ขอยืมตังค์ด้วย
โอ้ย ไม่โว้ย ฝากบอกน้ามึงไว้เลยนะว่าถ้าไม่คืนของเก่าภายในวันพรุ่งนี้ มันเจอกูบุกบ้านแน่
<laughs> โอเคครับแม่เดี๋ยว ผมบอกนะแกให้
เอาละ <laughs> โจขอยืมเงินแม่นะขอยืมเงินแม่ โอ้น้าแล้วน้าเขาคือใครอะลืมผมลืมในเรื่องตอนต้นอะ
เชี่ย แสงเป็นอะไรแม่
อะไรเอ้ย
แม่มาดูแสงหน่อยแสงพี่ช่วยแสงเองแสง
What the heck อะไรอะ เราโดนบทสวดฮะเราโดนวาร์ปมาหรือเปล่า เรามาอยู่ที่งานศพ What the heck นี่งานศพเหรอ
แม่กับออนอ่ะกลับก่อนเลยนะเดี๋ยวผมตามไปพอดีอ่ะผมเอามอไซค์มาเองแล้ว
พี่ยุ ไม่เป็นไรแน่นะ
น่ากลับไปก่อนเถอะออน
อ๋อเราชื่อพายุ
กลับนะพี่
รีบกลับมานะลูกตอนนี้มันดึกแล้วแม่เป็นห่วง
แม่เป็นห่วง ห่วงอะไรครับคุณแม่ โอ้โอ้ แล้วทำไมอยู่ระวะมาที่นี่ได้ หลวงพี่
คือ หลวงพี่พอจะให้ศีลให้พรผมสักหน่อยได้ไหมครับ
หลวงพี่ก็จะ
โยมต่อจากนี้จะทำอะไรขอให้โยมยึดมั่นอยู่ในสติ ไม่ว่าเรื่องที่โยมเจอนั้นจะเลวร้ายแค่ไหนเนี่ยนะโยมต้องใช้สติแก้ไขปัญหา ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดโยมจงระวังอย่าผิดศีลห้าโดยเฉพาะข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ผมต้องเจอเรื่องร้ายจริงๆเหรอครับหลวงพี่ งั้นผมขอกราบลานมัสการนะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมเราก็ได้บทเรียนจากหลวงพี่นะฮะว่าอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราจะไปฆ่าสัตว์หรือไม่ <laughs> ไม่รู้ รู้สึกดังไปป่ะ เบาลงหน่อย
บอกเด็กว่าลงไปต่อดีกว่า
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เราต้องไปไหนต่อเอ่ย โอ้โหบรรยากาศช่างน่ากลัวเหลือเกินนะฮะตอนนี้
หัวไปเมนกันเราไปที่เมนเดี๋ยวเมนที่ไหนวะ
เมนอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าเราห้ามเจออะไรจงมีสติใช่หรือไม่ อันนี้ไม่ใช่เมนอันนี้มัน
โนเมน
เราวิ่งได้
แต่นะครับขอดูหน้าแม่มึงหน่อยครับ
<laughs> เอาผมเพิ่มเสียงให้กันนะจะดังสักหน่อยอุ้ย เขากำลังเล่นกับบรรยากาศนะฮะ คลิป ที่เมนของ แรม10ข้อ ละครจะไปไหนนั้นขออนุญาตเดินสำรวจหน่อยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้
แล้วเหรอ
ว่า
เอาไปได้เลย
อะไรนะ
รอกูด้วย
ท่านอยู่ไหนข้าอยู่หลังข้างเมนเนี่ย
หลังวัด
โอ้บรรยากาศน่ากลัวนะคุณผู้ชมผมว่าเสียงผมขอให้มันดังก็โอเค โอเคเราสำรวจไปแล้วเราน่าจะต้องเขาให้เราไปไหนอะออกจากวัดเหรอ แปลเราต้องเดินออกใช่ไหมเนี่ย โอ้ยแหลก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 ขออภัยผู้ชมที่มันแหลก
พระมองเราเหรอ
พระมองเราหรือไหนเป็นยังไง
ปากขยับปาก
ปากขยับตามไหนดูสิ เหมือนจะมองแต่ก็ไม่นี่นะ อันแน่ เดี๋ยวอย่าพึ่งรอกันก่อนจะไปไหนก็ไปด้วยกันสิ
กลัวอะไรวะ
ถามว่ากลัวอะไรอ่ะฮะมันต้องกลัวที่จะโดนแบบว่า อะไรแปลกๆอ่ะกดออกเลยกัน กดออกเลย
To be continue
To be continue.
โอ้ chapter แรก
What?
เออ คุณผู้ชม <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย <laughs> คือแบบจบอย่างนี้เหรอ โอ้โห ก็นึกว่าจะแบบว่ามีผีอะไร โอ้ มึง chapter 1จะบ้าอะไร แล้วเขาไม่มี chapter 2ให้เหรอวะ ไหนดูดิ ไม่มี มีแค่ chapter 1โอ้ อะไรวะ อุตส่าห์ไปเจอมา ผมก็นึกจะเป็นแบบเป็นเกมเล่นแบบยาวๆอ๋อไม่ใช่นะ <laughs> ผมจะรั่วเลยอะคุณแบบผมจะรั่วเลยอะคุณผู้ชม เอาละฮะสำหรับ แบบนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า จะลงอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวว่าไว้เจอกันไม่แน่ผมอาจจะไปอัดเพิ่มนะหลังไมค์เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเอาไว้เจอกันแล้วกันนะบ๊ายบายจุ๊บ